กลุ่มโอนเงินไม่สำเร็จทำตามนี้รับเงิน 8 มิถุนายน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางเราก็จะมาแชร์ข่าวสารทางด้านมาตรการเยียวยานะคะ และก่อนที่จะไปฟังข่าวสารก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ www.เราไม่ทิ้งกัน.com กลุ่มโอนเงินไม่สำเร็จทำตามนี้รับเงิน 8 มิถุนายน www.เราไม่ทิ้งกัน.com ในส่วนของที่อยู่ไม่ตรงกับข้อมูลที่ลงทะเบียนประมาณ 61,000 คน ให้ติดต่อธนาคาร เช่นเดียวกับกลุ่มที่ติดต่อไม่ได้ประมาณ 36,000 คน กลุ่มโอนเงินไม่สำเร็จแต่ไม่มียอดเงิน ขอตรวจสอบบัญชีทุกบัญชีที่เป็นชื่อท่านว่า ผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประจำตัวไว้กับธนาคารใด ทั้งนี้ รวมถึงบัญชีที่ถูกปิดด้วย หรือตรวจสอบบัญชีอันแรกที่ลงทะเบียนไว้ โดยนำสมุดบัญชีติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารให้ช่วยตรวจเช็คให้ ซึ่ง หากระบบแจ้งว่าโอนเงินไม่สำเร็จ โปรดรีบดำเนินการผูกบัญชีกับพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน โดยไม่ต้องเข้าไปแก้ไขอะไร รอระบบตรวจสอบบัญชีพร้อมเพย์ และ โอนเงินรอบประมาณ 7 วัน โอนเงินไม่สำเร็จ อย่างไรก็ตาม หากเคยผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประจำตัวประชาชน ไว้กับบัญชีธนาคารที่ถูกปิด ให้ติดต่อธนาคารเพื่อขอยกเลิกก่อนทำการผูกพร้อมเพย์กับบัญชีใหม่ ก็จะได้รับเงินในรอบการโอนเงินวันถัดไปคือวันที่ 8 มิถุนายน 2563 นี้นะคะ และนี่ก็คือข่าวสารสำหรับวันนี้ ทางเราก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังข่าวสาร ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนติดตามข่าวสารในทุกวัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารในทุกวันนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ